ใบเตยปลื้มธุรกิจใหม่ปัง คนดังสวยระดับประเทศ ลูกค้ารายแรกค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วแหละค่ะสำหรับนักร้องสาวใบเตยสุธีวันกุญชร หรือที่รู้จักกันในชื่อของใบเตยอาสยาม กับสามีดีเจแมนพัฒนพล ซึ่งทั้งคู่เองมีทายาทด้วยกันแล้วจ้าหนึ่งคนนั้นก็คือน้องเวทมนต์ลูกสาวคนสวยของทั้งคู่นั่นเองค่ะเพิ่งจะลืมตาดูโลกไปเมื่อ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เธอก็มีประเด็นร้อนแรงที่หลายคนติดตามกันอยู่เลยค่ะ กับการที่ไปรษณีย์ส่งของแบรนด์หรูที่เธอส่งไปที่บ้านหลังเก่า เกิดจากความเข้าใจผิดจากเลขที่บ้านเหมือนกัน เพียงแต่ย้ายโครงการแล้วจนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เวลาประมาณสามทุ่มเธอได้รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะล่าสุดเธอได้ออกมาเผยธุรกิจส่วนตัวของเธออีกหนึ่งธุรกิจว่า และในที่สุดแม่ใบ Wedding Planner พร้อมแล้วหลังจากที่ได้โพสต์ข้อความไปก่อนหน้านี้ว่าปีนี้เนี่ยมีคนใกล้ตัวจะแต่งงานมากมาย ทุกคนก็มาปรึกษาการจัดงานแต่งงานทุกอย่างกับแม่ใบ ตอนนี้แม่ใบได้ทำการเตรียมเปิด Wedding Planner เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ดีใจที่สุดว่าที่เจ้าสาวเนี่ยจะได้ทำห้าคู่แรกปีนี้ เป็นน้องสาวพี่สาวในวงการที่รักมากๆ บอกเลยว่าทำด้วยหัวใจจริงๆ และจะทำให้งานแต่งในความฝันของทุกคนเนี่ยเป็นความจริง กลับมาจากพักผ่อนอาทิตย์นี้เจอกันค่ะ ออฟฟิศเสร็จพร้อมภายในเดือนหน้า แม่ใบขอเวลาศึกษาไปเรียนเข้าคอร์สการเป็น planner ครูพักลักจำสักหนึ่งเดือนนะ พฤษภาคมเตรียมเปิด grand opening อย่างเป็นทางการแน่นอน ตอนนี้ขอไปหา inspiration ในการจัดงานแต่งให้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่แรกของปีนี้กันก่อน เซอร์ไพรส์สุดๆแน่นอนว่าใครเป็นเจ้าสาวคนแรกของแม่ใบเตย หุยแค่คิดก็มีความสุขแล้วดีใจที่สุดในการเปิดธุรกิจเป็นสิ่งที่เรารัก และมีความสุขในการทำงานที่สุดเลย เหมือนตัวเองได้แต่งงานอีกครั้งใจมันกระชุ่มกระชวยไม่ไหวและว่าที่เจ้าสาวคนแรกของแม่ใบก็สวยระดับประเทศ ครั้งนี้ว่าแต่จะเป็นคู่ของใครคงต้องรอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ